ไอเมย์เมื่อไหร่มาเนี่ยเมย์
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เอาหายเฉย
ก่อน
ไอ้ครับมึงได้ที่หนึ่งของ challenge อะ มึงทำอะไรอะ
เอ้าคุณได้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยตำรวจไปแล้วตำรวจไปแล้ว เฮ้ย insurgent มา insurgent มา อ๋อเฮ้ย โอ้ไอสัตว์
เออ
เอาลวดเต็มเลยเฮีย
โอ้โห
มันไม่อะไรกันวะ เดี๋ยวกูเห็นมึงยิงทีเดียว3
ไม่รู้อ่ะ
นัดติดอ่ะ
ได้เหรอ
เออแหลกไม่แหลกอ่ะเอาฆ่าตัวเองตายเฉย
เฮ้ยระเบิดว่ะ
เอากูฆ่าหมดเลย
ยัง
โอ้ยกูเสียอีกเท่าไหร่เนี่ย แล้วกูทำอะไรเนี่ย ได้ที่3เฉยเลย
เอ้า
เล่นเล่นแบบไหนกันอยู่อะพี่
ยิงคนเล่นอยู่รอเองอ่ะ
อ๋อแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
แล้วตำรวจมันอย่างเยอะเลยโอ้โหคนอย่างเยอะอ่ะ ไปลุย โอ้ยคนบนเขาเต็มเลย
พวกนั้นแหละที่เราระเบิดรถมันไหนสัตว์
มันไม่อะไรกันวะ
ไม่รู้อ่ะชื่ออะไรบ้าง
129ซุปเปอร์อะไรเนี่ย129เนี่ยไอเนี่ย100เดี๋ยวก่อน
ไหนว่าตัวมัน
เอาเดี๋ยว
เอ
เดี๋ยวก่อน
อมันตายแล้ว อ้าวรถหาย
เวล129
เฮ้ยมันใกล้ๆเราอ่ะ
เอาดิ
พี่นึกว่าใกล้ๆเราไอ้นัทไอ้สัตว์
เล่นดิ
เล่นกัน
อันนี้กู
ไอ้นึกว่ามันเกิดข้างๆไอ้ซ่านึกว่าใช่
เอาวะเอาวะ
เฮ้ยโหยแม่วิ่งมาเป็น
เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมาเว้ยวอวอ
เหรอ เออแป๊บนึง
คนเยอะแม่งมันอย่างเงี้ย
เออ
วอ
ตายตาย
วอวอ
เอาดิ
สัตว์บอ
ไหน
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นเอาไอสัตว์น้ำมันผีเสื้อเอา
อ้าว ไอ้เหี้ยตบกูเฉยเลยสัตว์
เดินมาตัดกูเลย
เพื่อนเอาปืนตบหัว เออ ตบให้สลบอะประมาณนั้น
อยู่ๆเดินมาตัดกู เปิด passive เลยว่ะโหเลยวะ
กู เฮ้ยไอคนด้านขวายังไม่เปิดอ่ะไอ้ที่มันเอาบอมยิงเราอ่ะ
ตัวขวาไม่เปิดตัวขวาไม่เปิด
ฆ่ามัน
อ้าวตาย
หา
อ้าว
เอาออก
ย้าย
ไม่
เลย
session แล้วมั้ง
ออกเกมเลยสัตว์
จบเลยเสียใจเลย
โอ้ เจอ TUTH ไปก็ร้องหมด
แต่บนถนนยังมีอยู่
ไหนวะ โดนไปดิ
เรียบร้อย
ขับรถขับรถ ตำรวจมาอีกแล้ว ไหนตัวไหนอีก
โทรหาประกันแป๊บ
เออว่ะโทรหาประกันก่อน เดี๋ยวทำไฮ5เดี๋ยว ไม่มีคุรุมะ
ผมมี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 
มึงมีแล้วมึงมีบ้านตรงนั้นไหมล่ะ
ห่วงห่วง มีอยู่แล้วผมซื้อไว้แล้ว
เฮ้ย ซื้อแล้วเหรอวะ
แล้วรถเต็มแล้วด้วยตรงนั้น
เฮ้ยพี่ไม่เล่นแป๊บเดียวนี่มึงไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
ตาที่ไหนอะพี่ ลงรถผมน่ะบอกเลยว่าเป็นล้านล้านนะผม
<laughs> ไอ้ซ่าไอ้ซ่ามึงมาดูตรงนี้ดิมึงเห็นเงาคนวะไอ้ซ่า มาดูตรงนี้ที่กูยืน
เออมีคนยืนอยู่อะ
เห็นนะ เออกูลองท่ากับมันได้เรื่อยๆเลย
ใช่เหรอวะ
แต่แม่งก็ลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยลุกขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
อ้าว เดี๋ยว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 กูไม่เกี่ยว
ถอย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 ไปก่อน
สัส
เนี่ยลองอีกแล้วเนี่ยแม่งก็ลุกขึ้นมาใหม่
มึงเห็นเงาคนตรงนู้นวะน่ะ
อ้าวไอ้สัตว์กูหลุดเลยสัตว์
มึงเห็นเงาคนตรงนู้น
เออเอาเดี๋ยว
ไอ้ฮอมมึงหลุดเหรอ
กูหลุดละเออ
มึงไปต่อยคนหลุดมากอะ หลุดตาม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่อุโมงค์ด้วยเหรอ
มันมีคนยิงผมอ่ะ
พ่อแม่หนีอุตส่าห์ลอดอุโมงค์มาเจอตำรวจ